แล้วฉันได้อาบน้ำอยู่ ตอนลากออกมาละ น้ำว่าได้ล่าง
อ๋อนี่ไงกอข้าว
โรงแรมกอข้าว
เนี่ยมันคือนอนโรงแรมกองข้าวสิ
ไม่มีอันนี้มีผี
อีลิติ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ก็มีพีบนเลยอ่ะ
โอ้ย บ่ฉันที่แรกฉันกับว่ามีความกลัวเธอหรือมาจ่าฉัน
อาบคุยอยู่
ขนาดฉันไปไอ้อะไรนะนอนอลัน ผีหลายๆฉันกับ แล้วโรงแรมที่ฉันนอนนะมีฉันนอนคนเดียวนะ <laughs> ฉันร้อนนะสัน
นี่
ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะก็ตอนนี้นะคะแอนอยู่ที่พระธาตุนะคะกล่องข้าวน้อยเนาะหลายคนนะคะอาจจะเคยรู้จักหรือไม่เคยรู้จักเนาะ เป็นนิทานนะคะเป็นเรื่องราวตั้งแต่ สมัยโบราณเนาะ ที่เล่าขานกันมานะคะเกี่ยวกับพระธาตุกล่องข้าวน้อยนะคะ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนเราต้องเข้าทางโน้น น่าจะเข้าทางนี้นะคะ เป็นนิทานนะคะตั้งแต่ สมัย
ขอมีลูกมีหลานเกเรไม่เอาการงานขอ และอย่าลืมเรียกเขาว่าย่าสาปู่ทองอ้าวเชิญครับ
ย่าสาปู่ทองนะคะ
ย่าสานี่คือแม่เขาเจดีย์ใหญ่
อ๋อแอนก็เข้ามาบริเวณ
แล้วปู่ทองนี่คือลูก
ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้แอนเข้ามาบริเวณด้านในนะคะก็ นี่นะคะก็จะได้ดอกไม้มา2กำแบบนี้เนาะแล้วก็ธูปนะคะเทียนอันหนึ่ง ซึ่งนะคะคุณลุงก็ใจดีมากน่ารักนะคะอธิบายให้เราฟังว่าเราจะต้องทำยังไงคะก็จุดบริเวณอันแรกนะคะเราก็จุดธูปเทียนนะคะเพื่อที่จะไหว้แล้วก็วางดอกไม้ อันหนึ่งนะคะกำหนึ่งแบบนี้เนาะ แล้วก็ <coughs> ดอกไม้อีกกำหนึ่งนะคะเอาเข้าไปวางไว้ในพระธาตุข้างในนะคะ ซึ่งเป็นพระธาตุที่ ฝังศพนะคะของแม่เนาะ ชื่อย่าสานะคะ แล้วก็ ลูกที่ฆ่าแม่นะคะชื่อปู่ทองเนาะเป็นประวัติคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาต จุดธูปก่อน นี่นะคะ
เอาไปสบายที่น้องการที่อยู่ตั้งนอกแต่นี่กินยาอยู่สิ
นี่เหงื่อแตกแล้ว
ค่ะเพื่อนๆคะหลังจากเราไหว้ พระด้านหน้านะคะเราก็จะเอาดอกไม้อีกนะคะ1กรัมเข้ามาไหว้ด้านในนะคะ ด้านในจะไม่อนุญาตนะคะให้จุดธูปเทียนเนาะ นี่นะคะ วางไว้ตรงนี้ นี่ก็เป็นพระธาตุนะคะ กล่องข้าวน้อยนะคะ ก็เป็นพระธาตุที่ ฝังศพนะคะของแม่นะคะผู้ที่เสียชีวิต จาก การฆ่านะคะของลูกเนาะ ก็ชื่อย่าสานะคะส่วนลูกก็คือปู่ทองเดี๋ยวแอนจะขอนั่งอธิษฐานนะคะขอพรเนาะ นี่นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีพระธาตุนะคะ3พระธาตุตรงใกล้ๆ พระธาตุองค์ใหญ่นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนๆไปดูจุดอื่นต่อแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจนะคะที่ จังหวัดยโสธรจะเป็นที่ไหนก็เดี๋ยวตามแอนไปดูกันเลยค่ะ เหรอ
เจ้าเก่านะ
อ๋อชาเหนียวใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะพาไปจอดที่นี่เลยก็พา
อ๋อได้
ใช่
ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้แอนอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะเฉลิมพระเกียรติเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะมี คางคกยักษ์นะคะหรือว่าอุทัยเทวีเนาะแล้วก็จะมี พญานาคนะคะหรือว่าพญาแถนตรงโน้น จะให้ดู นี่นะคะ จะมีพญานาคองค์ใหญ่ แล้วก็มี พญานะคะ คันคากเนาะ พญาคันคากนะคะหรือว่าคางคกนั่นเอง สามารถขึ้นไปชมวิวนะคะ ด้านบนได้ แอนก็จะอยู่นะคะ ยโสธร หลายวันอยู่นะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเป็นประเพณีนะคะ ประจำจังหวัด ก็คือ บั้งไฟนะคะ ก็จะมีนางรำอยู่ข้างหน้าเนาะ
อุ้ยสวยว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ถ่ายรูปใช้ได้
นี่นะคะ มีนางรำนะคะ ข้างหลังก็เป็นบั้งไฟเนาะ เป็นงานประเพณีนะคะ ประจำจังหวัด สวยงามเนาะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ลองแวะ มาชมนะคะ นี่นะคะพญาคันคากเนาะ คนอีสานนะจ๊ะเขาก็เอิ้นนั่นขี่คันคากนะจ๊ะ ถ้าภาษากลางก็จะเรียกคางคกเนาะ นี่นะคะ เป็นขบวน ด้านในนะคะ ก็จะมี ของขายด้วยนะ นี่นะคะ เป็นริ้วขบวนแบบนี้ ปกติเขาจะจัดประเพณีนะคะ ทุกปี เพื่อบูชาพญาแถนเนาะ ขอฝนนะคะ เป็นประเพณีขอฝน ปกติถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะ ก็ คนก็น่าจะเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นบึงนะคะ บึง ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ โดยรวมรอบๆ เดี๋ยววันหลังจะพาไป ดูละเอียดกว่านี้นะคะ เพราะว่าวันนี้มาก็เหนื่อยแล้วเนาะ ตรงนี้ก็ปลูกดอกไม้ต้นไม้นะคะ ก็เอาไผ่นะ มาปกไว้อย่างนี้ มาล้อมนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางขึ้นเนาะ นะคะ ด้านบน ก็จะเป็นจุดชมวิวเนาะ ไม่แน่ใจนะคะว่าให้ น่าจะปิดหรือเปล่า ไม่เห็นมีคนเลยนะคะ นั่นนะคะ ก็เป็นพญานาคเนาะ นี่ค่ะภาพบรรยากาศ เป็นไงบ้างคะ สำหรับคลิปนี้เนาะพามาดูบรรยากาศ โดยรวมโดยรอบเนาะ ฝั่งโน้นก็น่าจะมีวัดนะคะน่าจะมีวัดฝั่งโน้น นี่นะคะ สวยงามนะคะ ก็แอนมาอยู่ที่นี่นะคะก็จะอยู่ บ้านเพื่อนนะคะ ประมาณ 2-3 วันเนาะถึงจะไปต่อนะก็ถือว่าได้พักผ่อน พักเที่ยวนะคะ ไปในตัวเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์นะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปแอนจะพาไปที่ไหนก็ คอยติดตามดูนะคะ